วันนี้ เราสองคนกับ เพื่อนผู้การเต่าจะไปบ้านเพื่อที่จะ ไปทำกิจกรรมกันนิดหน่อย ว่าด้วยเรื่องการ แต่งเติม YouTube การ ดูแลช่วยกัน แล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าด้วยเรื่องต่างๆวันนี้อาจารย์สมชายมหาการุณก็เพื่อนก็มารับ วันนี้บังเอิญ เราไม่มีรถใหญ่นะครับธรรมดาเราก็จะไปรถยนต์กันวันนี้ก็ ไปสบายๆด้วยมอไซค์นะครับห่างกันไม่กี่กิโล นะครับเราตอนนี้เรามุ่งหน้าไปตามถนน ที่ไม่ค่อยพลุกพล่านมากนักเราก็ค่อยๆไปครับ ช่วงนี้นะครับข่าวสารบ้านเมือง ก็มีหลายเรื่อง ที่ประกอบ ประเดประดังกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านการเมือง เศรษฐกิจสังคมและสุขภาพ ล้วนแล้วสิ่งที่มันจะเป็นการเอื้อต่อสังคมเราก็น้อยลงเข้าไปทุกที ผู้คนก็ลำบาก นะครับปัญหาระดับชาติ จากปัญหาความยากจนตอนนี้ ปัญหายาเสพติดมาเป็นที่หนึ่ง ปัญหาเรื่องสาธารณสุข การสุ่มเสี่ยงต่อโรคโควิด การสุ่มเสี่ยงต่อโรคระบาดต่างๆเป็นสิ่งที่หวาดกลัวกับผู้คนมามากในบ้านของเรา เพราะฉะนั้น นะครับหลังจากเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วก็ภาวะน้ำท่วม เราก็มีมาให้เห็นกันเนืองๆ พอน้ำท่วม พอน้ำหมด ก็ปัญหาเรื่องสุขภาพก็กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ผมติดตามดูข่าวนะอาจารย์ติดตามดูข่าวที่ประเทศจีนนะ ประเทศจีนเองเขาก็ปิดกรุงปักกิ่ง ปิดเมืองใหญ่ๆซึ่งเป็นเมืองที่สุ่มเสี่ยงต่อการระบาดต่อโควิดเขาก็ปิดเมืองเลย นะครับเมื่อวันสองวันนี้ก็มีข่าว แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยเราก็ ประชุมเอเปกนะฮะประชุมผู้นำโลก ว่าด้วยเขตเศรษฐกิจ ทีนี้ก็ หลายๆเรื่องที่เราจะต้องเตรียมเข้ามาก็ น่าเป็นห่วงบุตรหลานลูกหลานของเราปัญหาแต่ละวันข่าวสารบ้านเมืองแต่ละวันก็มีให้เห็นกันประปราย จนถึง มีวอลลุ่มที่สูงมีปริมาณที่สูงมาก ในเรื่องปัญหายาเสพติด ซึ่งปฏิเสธไม่ได้หนึ่งในนั้นก็คือกัญชา ยาบ้ายาอี นะครับใบกระท่อม ต้มน้ำใบกระท่อมอื่นๆต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหากับประชาชน กับเยาวชนของเรา ตอนนี้เด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บางท่านที่อยู่ในเมืองท่านไม่ทราบ นะครับคนต่างจังหวัดตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมัธยม ประถมปลายม.5 ป.5 ป.6 หรือม.1 ม.2 นะครับบางพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะตามแนวตะเข็บชายแดน ปฏิเสธไม่ได้ครับตอนนี้ยาบ้าระบาดอย่างหนัก ในบ้านเมืองที่ อยู่ไกลปืนเที่ยงก็ระบาดมาอย่างหนักเหมือนกัน ท่านอยู่ในเมืองท่านไม่ทราบปัญหาพวกนี้ แต่ถ้าท่าน สนใจในการที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆ ผมว่าน่าจะทำได้ไม่ยากนะ เพราะว่าการ